สามีอุ้มเจอตัวแทนหมู่บ้านถามความสัมพันธ์ภรรยามีข่าวสั่นคลอน บอล เคลื่อนไหว เจอตามตรง บอลกฤษณะสามี อุ้มลักขณา เจอตัวแทนหมู่บ้าน ถามถึงความสัมพันธ์กับภรรยาหลังมีข่าวลือสั่นคลอนด้านบอลเคลื่อนไหวแบบนี้ ยังคงถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องกับเรื่องราวความสัมพันธ์ของคู่สามีบอลกฤษณะ และภรรยาสาว อุ้มลักขณา ว่าตอนนี้ทั้งคู่ยังรักกันดีอยู่หรือเปล่า หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวลือของคู่รักผัวเมียสายแซบเขา unfollow IG กันแล้วส่อแววเลิกกัน จนหลายคนแห่โยงคู่ของบอลกับอุ้ม หรือเปล่า เพราะพอไปส่องใน IG กลับพบว่า ทั้งคู่ได้ unfollow IG กันแล้ว และพักหลังไม่ค่อยเห็นทั้งคู่โพสต์หวานกันเหมือนแต่ก่อน แถมเมื่อไม่นานมานี้อุ้ม ได้ไปเที่ยวทะเลกับลูกสาวกลับพบว่าไร้เงาสามีหนุ่มบอลกฤษณะ ยิ่งทำเอาหลายคนสงสัยเข้าไปอีกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ของทั้งคู่จะเป็นเหมือนข่าวลือหรือเปล่า ล่าสุด 4 สิงหาคม 66 บอลกฤษณะ โพสต์ภาพตัวเองไปทำบุญที่จังหวัดนครพนมแต่กลับไร้เงาของลูกสาว และศรีภรรยาคนสวย อุ้มลักขณา พร้อมแคปชั่นว่ามาไหว้พระธาตุพนมประจำปีเกิดปีวอก ท่ามกลางชาวเน็ตสงสัยกันใหญ่ เพราะปกติเวลาไปไหนทั้งคู่จะมีภาพคู่กันหรือภาพครอบครัวแต่ครั้งนี้กลับเป็นภาพเดียว จนมีตัวแทนหมู่บ้านคนหนึ่ง เข้าไปคอมเมนต์ถามตรงบอลว่า แล้วคุณภรรยาคุณลูกล่ะคะ ขณะที่ตัวแทนหมู่บ้านอีกคนหนึ่งเข้ามาถามบอลเช่นเดียวกันว่าพี่อุ้มไม่มาด้วยเหรอคะแต่บอล ก็ไม่ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ของตัวแทนหมู่บ้านคนไหน เลยยิ่งทำเอาชาวเน็ตสงสัยหนักเข้าไปอีกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ของทั้งคู่มัน